สวัสดีค่ะเพื่อนๆดูทุกคน การดูแลผิวหน้าให้ดีอยู่เสมอนะคะ นอกจากการเลือกใช้ skincare ที่ถูกต้องแล้วเนี่ย การทำความสะอาดผิวหน้าก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะปัญหาผิวหน้าหลาย ๆ อย่างนะคะ มาจากการล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิว ปัญหาสิวอุดตัน ไขมันอุดตันนะคะ หรือว่าปัญหารูขุมขนกว้างก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ค่ะมิเลยจะมา review และแนะนำผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ใช้อยู่ตอนนี้ให้ชมกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มี่จะ review ค่ะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นเจลล้างหน้าที่ชื่อว่า maai Gentle Hydrating Cleansing Gel นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเจลล้างหน้าน้ำผึ้งป่าสูตรเข้มข้นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวได้ง่าย เขามีส่วนผสมหลักจากน้ำผึ้งป่านมผึ้งแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติอีกหลายชนิด ที่จะช่วยเข้าไปทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกแล้วก็หมดจดนะคะ อีกทั้งนะคะเขายังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองสารพิษหรือว่าแสงแดดนะคะ ที่สำคัญนะคะคือเขาช่วยผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งตึงด้วยค่ะ เจลล้างหน้า maai ตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีส่วนผสมจากน้ำผึ้งป่าแล้วนะคะ เขายังมีส่วนผสมจากธรรมชาติอีกหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็น Oleo Sulfo Complex ซึ่งเป็นสารที่ประกอบไปด้วยน้ำมัน 4 ตัวด้วยกันนะคะ คือน้ำมันแอลมอนด์น้ำมันมะกอก น้ำมันปอป่าแล้วก็น้ำมัน borage นะคะ ซึ่งผ่านกรรมวิธีที่เรียกว่า Oil Enzymatic Activation ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีไฮยาลูรอนถึง 5 โมเลกุลช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างล้ำลึก มีสารสกัดจากยีสต์หมัก พรมมิมะรุม แล้วก็ทานตะวันนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ มีสารสกัดจากนมผึ้งน้ำผึ้งป่า แล้วก็น้ำมะพร้าวสกัดเย็นบริสุทธิ์ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดริ้วรอยให้กับผิวค่ะ มีสารสกัดจากน้ำว่านหางจระเข้และใบชะเอมเทศนะคะ ช่วยลดการอักเสบและระคายเคืองของผิว มีสารสกัดเอนไซม์จากทับทิมช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน แล้วก็มีน้ำมันมะรุมสกัดเย็นบริสุทธิ์นะคะ ช่วยลดรอยแดงแล้วก็ผื่นตามผิวหนังต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจลล้างหน้าลดสิว maai ตัวนี้นะคะ เขายังปราศจากสารอันตราย 6 ชนิด แล้วก็มี 100% natural active ingredient จากธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีความอ่อนโยนต่อผิวค่ะ เพราะงั้นผิวบอบบางแพ้ง่าย แล้วก็เป็นสิวง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอนค่ะ ด้าน packaging นะคะ เขาก็จะมาในรูปของหลอดพลาสติกแบบสีขุ่นนะคะ มองเห็นเจลล้างหน้าด้านในนะ คือตัวนี้เนี่ยก่อนใช้งานครั้งแรกนะคะ จะต้องแกะฟอยล์ที่ฝาด้านในออกก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นฝาแบบเปิดปิดนะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อเจลจะมีความเหลวนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความหอมของน้ำผึ้งป่ามากๆเลยเขาเวลาผสมน้ำแล้วเนี่ยเขาก็จะมีฟองไม่เยอะมากนะคะ เจลล้างหน้าน้ำผึ้งป่า maai ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับอุปกรณ์ทำความสะอาดค่ะทุกคน นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ คือ maai Facial Cleansing Brush นะคะ เป็นแปรงทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ตัวแปรงทำความสะอาดของ maai ตัวนี้นะคะเขาเป็นหัว silicone นุ่มพิเศษ สามารถทำความสะอาดผิวได้อย่างอ่อนโยนแล้วก็ล้ำลึก ช่วยลดการสะสมของคราบเมคอัพสิ่งสกปรกแล้วก็เชื้อแบคทีเรียค่ะ แปรงล้างหน้าตัวนี้นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวแม้ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวหัวแปรงของเขานะคะถูกออกแบบมาให้เข้ากับทุกรูปหน้านะคะ จึงสามารถทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าของผิวหน้าแล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตให้ดียิ่งขึ้นทำให้ผิวมีสุขภาพดีค่ะ หัวแปรง silicone ตัวนี้นะคะ ใช้ได้นานสูงสุดถึง 450 ครั้งเลยค่ะ หรือประมาณครึ่งปี เขาบรรจุอยู่ในกล่องกระดาษนะคะ โทนสีขาวดำสไตล์มินิมอลนะคะ ดูเรียบหรู เมื่อเปิดกล่องออกมานะคะ จะมีวิธีใช้อยู่ที่ฝากล่องด้วยตรงนี้คือดูน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวล็อกผลิตภัณฑ์ด้านในก็ทำมาดีมากๆเลยนะคะ หัวแปรงของเขานะคะ ก็จะมาในรูปแบบนี้เลยนะคะ เป็นหัวแปรงพลาสติกนะคะ โทนสีขาวเขียวมิ้นท์นะแล้วก็หัวแปรงเนี่ยเป็น silicone นะคะ มีความนุ่มพิเศษเลย ตัวหัวแปรงตัวนี้นะคะ ก็สามารถหมุนได้2ระดับนะคะ คือระดับแรกเนี่ยคือจะหมุนติดกับหลอดที่เป็นหลอดเจลล้างหน้านะ อีกระดับหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเขาจะเอาไว้หมุนตรงที่ก่อนการใช้งานนะคะ เป็นหมุนให้เจลล้างหน้าไหลออกมานะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มเปิดปิดตรงกลางค่ะเนี่ยเปิดกด1ครั้งนะคะ มันก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะคะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะหยุดการใช้งานค่ะสำหรับวิธีใช้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับวิธีใช้ตัวเจลล้างหน้า MAAI Gentle Hydrating Cleansing Gel ตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นก็คือเราจะต้องมาเปลี่ยนหัวเขาก่อนนะ ก็คือเราจะต้องหมุนฝาออกมาค่ะ จากนั้นก็คือเปลี่ยนตัวหัวแปรงที่เป็น silicone อันนี้นะคะ เข้าไปแทน ก็คือก่อนใช้งานเนี่ยเราจะต้องมาดูก่อนว่าหัวของเขานะคะ จะต้องอยู่ที่ off คือตอนเนี้ยตัวเจลล้างหน้าก็จะไม่ไหลออกมานะคะ เวลาเราบีบหลอด แต่ถ้าเราจะใช้งานนะคะ เราจะต้องหมุนฝาของเขานะคะ ไปที่ตัว on นะคะ เวลาเราบีบหลอดนะคะ เจลล้างหน้าก็จะออกมานะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราใช้เจลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หมุนกลับไปที่ off ค่ะ พอหมุนไปที่ off แล้วทีนี้จะเปิดใช้งานเครื่องก็คือกดปุ่มสีเขียวตรงกลางนะคะ เครื่องก็จะทำงานแบบสั่นเบาๆนะ
ตัวนี้นะคะความรู้สึกขณะใช้นะมีรู้สึกว่าเจลล้างหน้าเขานะคะ มีความเข้มข้นมากๆนะคะ มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งนะแบบน้ำผึ้งป่าเลยนะคะ แล้วก็ตัวหัวแปรง silicone ของเขาเนี่ยมีความอ่อนนุ่มนะทุกคนเวลานวดไปที่หน้าเนี่ยไม่รู้สึกแสบหรือว่าเจ็บผิวเลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะนวดเป็นวงกลมแล้วก็นวดให้ทั่วใบหน้าเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวตรงผิวคล้ำแห้งเสียให้หลุดออกมาได้ด้วยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาก็จะแบบมีฟองไม่เยอะมากนะ คือไม่รู้สึกว่ามันมีความอ่อนโยนค่ะ เพราะว่าเขาใส่สารที่แบบลดแรงตึงผิวแน่น้อยฟองมันก็เลยน้อยนะคะ ก็เลยมีความอ่อนโยนต่อผิวนั่นเองค่ะ ก็ถูนวดวนไปประมาณ1นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ความรู้สึกหลังใช้ของเจลล้างหน้า maai ตัวนี้นะคะ มี่ก็รู้สึกว่าเขาสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกแล้วก็เกลี้ยงเกลามากๆนะคะ คือสามารถขจัดคราบมันบนใบหน้าได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าผิวเนี่ยยังคงความชุ่มชื้นอยู่แล้วก็มีความนุ่มยืดหยุ่นมากๆนะคะ อีกทั้งยังมีความอ่อนโยนมากๆนะคะ เพราะว่าแม้ว่ามี่เนี่ยจะเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่ายนะคะ บริเวณรอยแดงของมี่นะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกแสบหรือว่าคันใด ๆ เลยนะคะ กลับยังช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยค่ะ
หลังการใช้งานนะคะก็คือเราจะถอดหัวแปรงเขาเก็บนะมาทำความสะอาดนะทุกคน ก็เปลี่ยนหัวนะคะ หลังใช้งานนะคะ ก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ตากให้แห้งค่ะ
โดยรวมนะคะมี่ก็รู้สึกว่าเจลล้างหน้าของเขานะคะ มีความเข้มข้นพิเศษเลยนะคะ เหมือนกับใช้น้ำผึ้งล้างหน้าเลยมีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งป่า พอใช้คู่กับแปรง silicone ที่มีความอ่อนนุ่มนะคะ เลยสามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างอ่อนโยนค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะ เป็นการยกระดับการล้างหน้าจากการล้างด้วยมือเลยนะ หลังล้างหน้านะคะมี่ก็ยังรู้สึกว่าผิวเนี่ยยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ไม่แห้งตึงผิวดูกระจ่างใสแล้วก็สุขภาพดีขึ้นค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจที่อยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้เดี๋ยวมี่จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้มี่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย